Freeze! Get your hands up! Keep your hands where we can see them!
ปฏิบัติการท้าทายระห่ำเวหาหนนี้แปลกกว่าทุกครั้ง เสี่ยงตายกว่าคราวใด ภารกิจท้าความตายจึงบังเกิดขึ้น และมีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปฏิบัติการได้
My journey.
บินระห่ำล่าระเบิด
Murder is a serious crime.
Line are you in? Bravo.
บินระห่ำล่าระเบิด
It's a good business.
โรเบิร์ตเดวีอเล็กซานเดอร์โกดูนอฟ แบนเกสรา
You have to infiltrate.
ภารกิจลับสุดยอดจะสำเร็จตามเป้าหมายหรือไม่ เมื่อเขาต้องต่อกรกับเหล่าทรชนที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดี บินระห่ำล่าระเบิด จาก EVS